นะมาดูกันวิธีการแต่งรถนะครับ อืม นี่เครื่องเดิมฮะสามร้อยซีซี ตัวนี้ ตอนนี้ถอดเครื่องออกอยู่ฮะกำลังพ่นโค้งอยู่ ปิดไปประมาณร้อย ร้อยหกร้อยเจ็ดเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะช่างหนึ่งนะครับ บิดขึ้นไปร้อยหกร้อยเจ็ดนะพอขึ้นร้อยสิบแล้วผ่อนเลยนะ
ขึ้นรถสิบพัง
แล้วกำลัง โมดิฟายอยู่นะฮะเดี๋ยววันมีลงแข่งวันอาทิตย์หน้านะ มีสามร้อยซีซีนะฮะถอดเครื่องออกเยอะ เนี่ยโลคู่ อันนี้โลโลนี่สั่งจากไหนครับเนี่ย
โล ยู เอส ครับโล ยู เอส
โล ยู เอส ตัวแรงเลยนะครับตัวเนี้ย ตอนนี้ยางยังมาไม่ถึงนะกำลังสั่งมาอยู่นะครับ
แล็กหมด
หมดแล้วสีหมดแล้ว